ฟางเล่นไฟ
ง่ายง่ายมากเลยเหรอ
ใช่
เอางั้นก็ง่ายมั่งหลอดไฟ
ไฟมรณะมรณะ
เปรี้ยวของหมอแปลก
เอาฉันมานั่งเลยตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีนะครับช่อง
สวัสดีค่ะ
Mono Original ครับ
นี่นะคะรับบทเป็นอ้อนในเรื่องฟางเล่นไฟนะคะ
ครับไม้วฤธนะครับรับบทเป็นหมอปรีนะครับหรือว่าหมอแปด
ค่ะมุกพิชนานะคะรับบทเป็นเปรี้ยวค่ะหรือเปรี้ยวผัวสิบนะคะ
อ้อนก็จะเป็นคนที่เป็นน้ำนิ่งไหลลึกเนาะหวานๆใสๆไร้เดียงสาคือดูแบบ
เป็นน้องอ้อน
ใช่เป็นน้องอ้อนแบบว่าดูแบบเรียบร้อย
แต่ป้ายตรงนั้นเขียนอีอ้อนนะ
ใจเย็นใจเย็นแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่น่ากลัวคนหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อ เป็นผู้ชายที่ รักเดียวใจเดียวแล้วก็เป็นผู้ชายสุภาพเป็นคุณหมอเป็นเด็กดีของคุณแม่ครับ
เปรี้ยวตามชื่อเลยค่ะเป็นคนที่ แรงตรงไปตรงมานะคะแต่ว่าเป็นคนที่จริงใจ รักทุกคนมีความเมตตาค่ะ
เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ ชื่อว่าเกมเล่นไฟ
กติกาเกมเล่นไฟ ในรอบแรกทีมงานจะกำหนดคำว่าไฟ โดยให้นักแสดงทั้ง 3 คนเล่นเกมโดยพูดคำศัพท์หรือสำนวนที่ประกอบด้วยคำว่าไฟ และที่สำคัญต้องมีความหมายด้วยนะ เกมนี้มีเวลาเล่นทั้งหมด 29 วินาที นาฬิกาหมดตรงเวลากับใครในขณะที่พูด คนนั้นจะแพ้ในทันที ถ้าหากว่าใครพูดศัพท์ซ้ำหรือไม่พูดภายในเวลา 5 วินาที คนนั้นก็จะต้องถูกปรับแพ้ทันทีเหมือนกัน
จับเวลานะไฟนะหนึ่งสองสาม
ฟางเล่นไฟ
ง่ายง่ายมากเลยเหรอ
ใช่
เอางั้นก็ง่ายมั่งหลอดไฟ
เปลวไฟ
ไฟฟ้า
โคมไฟ
ไฟฉาย
รถไฟ
โซดาไฟ
ไฟมรณะมรณะ
จุดไฟในสายลม
โอ้โหมายาว
อุ้ย
ไฟไหม้
ไฟดับ
ไฟดูด
ไฟฟ้าไฟฟ้า
ไฟฟ้า
แล้วคือยังไงคนแพ้ต้อง
ให้โอกาสอีกรอบ
ไม่เป็นไรอยากดูสองคนนี้เขาตีกันอยู่ในเรื่องความว่า
คุณอดแล้วนะ
รอบต่อไปเป็นคำว่าเล่น
เล่น
หนึ่งสองสาม
การละเล่นไทย
โอ้เล่นตัว
เล่นกับไฟ
เล่นของ
เล่น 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 เล่นกับหัวใจ
เล่นลิ้นข้าวสาร
เล่นลิ้น
เล่นบาร์บี้
เล่น เล่นผม
เล่นบอสเล่นบอสเล่นบาส
อะไรนะ เล่นแบด
เล่นบอล
เล่น เล่นไอซ์สเกต
เล่นเวท
อะไรนะ
เล่นเวท
อ๋อเล่นเวท
อีเปรี้ยวสิ
คุณสรุปให้แล้วก็ให้เปรี้ยวชนะอีกแล้วเปรี้ยวของหมอแปลกเปรี้ยวของหมอแปลก
ค่ะ เอามาฉันมานั่งเลยตรงนี้ เปรี้ยวกับอ้อนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันก็คือเติบโตมาในแบบบ้านใกล้เรือนเคียงกันแต่ว่าอ้อนอิจฉาเปรี้ยวมาตลอดแต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ความอิจฉาของอ้อนมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็คือคนนี้มาเป็นตัวแปรสำคัญถูก
ใช่ มันก็ สอนในเรื่องของเรื่องศีลธรรมด้วยเรื่องสังคมสะท้อนสังคมทุกอย่างเลยแล้วก็ความที่เราแบบอยากทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองก่อนสุดท้ายแล้วอะไฟมันก็ไหม้ตัวเราเอง
คือหลักๆก็คือผู้หญิงคนสองคนนี้แข่งกันแหละแข่งกันว่าใครจะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่คนละแบบก็รักกันมากเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหมในเรื่องรักกัน
รักกันเนาะรัก
รัก
ดู
กัน
กัน
จากเรื่องก็รู้แล้วแหละรักกันมากเลย
เรื่องเราจะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามกันนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ MONOMAX นะคะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ Mono Original ครับ
บ๊ายบาย
นี่ค่ะน้องออนสตรอเบอรี่คิดว่าน่าจะอร่อยหวานฉ่ำที่สุดเลย
แล้วพริกอ่ะพริกไม่มี
พริกมันก็ต้องแซ่บกว่าเพราะว่ากินได้หลากหลายหลากสไตล์ส้มตำก็ได้ลาบน้ำตกได้หมดเลยอาหารฝรั่งยังได้เลยมันกรุบกรอบมันแบบเผ็ดนัวค่ะ
แต่กินนานๆแล้วมันแสบปากนะคะปากมันเป็นแผลเด้อ
แต่กินสตรอเบอรี่มากๆก็คือเสียวฟันเสียวเหงือกเด้อ
แล้วต้องให้หมอปีเลือกไหมว่าจะกินอันไหน
อยากกินอะไรแล้วพี่ไม้
ฮะ
ตอบดีๆนะ ตอบดีๆ
ไม่ขู่กันเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวกินผสมกันเลยทั้งพริกทั้งสตรอเบอรี่พร้อมกันมันจะได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้เข้ากันโอเค